ฮะ
ฮานะไปโรงเรียนวันแรก
อ่าโรงเรียนวันแรกที่ทีม
bye bye ป๊าป๊าเร็ว tag team เอ้ย
เอ ครับ
ฮาร์ดโอเค
เค
ไม่ค่ะเดี๋ยวเอาน้ำใส่ให้ค่ะ
เค
bye bye ป๊าป๊าเร็วหนูจะไปโรงเรียนแล้วค่ะ
ไปโรงเรียนแล้วค่ะ
I am go to school
เอาเอา
I'm go to school เนี่ยใช่ไหม
ไปโรงเรียนนะ
ไหน I'm go to school
ไปไปหันคณะนะ
ฮะ
มามามาป้าป้าไปหันคณะนะไปเพเปล่า
โอเค
โอเคค่ะ
ป๊าป๊าไปหาฮานานะโอเคเปล่า
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ป้าป้าลูกคณะหนูนี่นะ
รถฮานะอยู่นี่นะ
โอเคไป
โอเค งั้นน้องไปโรงเรียนแล้ว bye bye ป๊าป๊าเร็ว
go to school บ๊ายบาย
bye bye ส่งจุ๊บป๊าด้วย
ส่งจุ๊บด้วย
โอเค
โอเค
ไปโรงเรียนนะให้
ในกระเป๋าฮานะ
ค่ะ
สู้
ปิดหน่อย
อ่าบอกป๊าปิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวมีปิดให้ โอเคค่ะ พร้อม let's go
ฮาเต
เอ๊ะไปแล้วค่ะ ห้องอยู่ไหนคะ
โอ้ยดี
อุ้ยฮานะบ๊ายบายก่อนฮานะบ๊ายบายมีก่อนฮานะบ๊ายบายมีก่อนลูกบ๊ายบายค่ะ
เอาไป
ส่งจุ๊บด้วยน้องจะไปไหนไปฮานะบ๊ายบายมีก่อน
บ๊ายบาย
บาย
ไม่ขอดด้วยนะ
มี